สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการเจาะลึกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายๆ คนที่ลงทุนในทองคำอาจจะเคยคิด หรืออาจจะกำลังติดกับดักความเชื่อบางอย่างอยู่ก็ได้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของความเชื่อผิดๆในการเทรดทองคำนั่นเอง เรามีข้อมูลจากบทความหนึ่งค่ะ ที่รวบรวมไว้10ข้อเลย เป็นความเชื่อยอดฮิต เพราะวิธีแก้ด้วย วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ให้ชัดๆ กันไปเลยนะคะ จะได้ปรับมุมมองการเทรดให้ดีขึ้น ลองฟังกันดูนะคะว่ามีข้อไหนที่อาจจะตรงกับที่เราเคยคิด หรือเอ๊ะ เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันอยู่หรือเปล่า โอเคค่ะ เรามาเรื่องแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าความเข้าใจผิดเล็ก ๆ น้อย ๆ เนี่ย บางทีมันนำไปสู่การตัดสินใจที่ส่งผลกระทบกับพอร์ตเราได้เลยนะครับ การที่เราตระหนักรู้ถึงความเชื่อพวกนี้ก่อนก็เป็นก้าวแรกที่ดีครับ ในการพัฒนาตัวเองเป็นนักลงทุนที่รอบคอบขึ้น
งั้นเรามาเริ่มที่ความเชื่อแรกกันเลยนะคะ ข้อนี้ได้ยินบ่อยมากจริง ๆ ค่ะ ทองคำมักจะขึ้นเสมอในระยะยาว ก็เลยมีคนคิดว่าซื้อทองคำทิ้งไว้เฉยๆ ยังไงก็กำไร เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยสุดๆ จริง ๆ มันเป็นแบบนั้นเลยไหมคะ
คือความเชื่อนี้มันก็มีส่วนถูกอยู่นะครับ ถ้าเรามองในภาพที่แบบว่าใหญ่มากๆ ระยะยาวจริง ๆ หลายสิบปีอะไรแบบนั้น ทองคำมันก็อาจจะมีแนวโน้มขึ้นได้แหละครับ แต่ว่าคำว่าระยะยาวของแต่ละคนไม่เท่ากันไงครับ แล้วที่สำคัญมากๆเลยคือสำหรับนักลงทุนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะคนที่เทรดสั้น หรือ day trade จบในวันเนี่ย
อ่าฮะ
ต้องเข้าใจก่อนเลยว่า ราคาทองคำจริง ๆ มันผันผวนสูงมากนะครับ ระหว่างทาง มันมีทั้งช่วงขึ้นแรง ลงแรง แล้วก็ช่วงที่มันนิ่ง ๆ พักตัวนาน ๆ ก็มี ไม่ใช่กราฟจะแบบชี้ขึ้นอย่างเดียวตลอดเวลา
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นการจะเทรดให้ได้ผลดี มันต้องมองลึกกว่าแค่คำว่าระยะยาวนะครับ ต้องไปดูปัจจัยพื้นฐานที่ขับเคลื่อนราคาณช่วงเวลานั้นๆ ด้วย อย่างพวกนโยบายการเงินของเฟด อัตราดอกเบี้ย ค่าเงินดอลลาร์ พวกนี้มีผลโดยตรงเลย ทรัพย์อื่นให้ดอกเบี้ยสูงขึ้น คนก็อาจจะย้ายเงินไปลงทุนอย่างอื่นแทน ราคาทองก็อาจจะโดนกดดันได้ แล้วก็ยังมีความสัมพันธ์กับเงินเฟ้อ ความไม่แน่นอนทางการเมืองอีก พวกนี้ก็ต้องตามครับ แม้ว่าทองมักจะเป็นหลุมหลบภัย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะขึ้นทุกครั้งที่มีข่าวเสมอไปนะครับ สรุปคือต้องแยกแยะให้ออกครับ ระหว่างวิเคราะห์ระยะสั้นกับยาว แล้วก็ต้องรู้ว่าเราเป็นเทรดเดอร์สไตล์ไหน กรอบเวลาเท่าไหร่ ถึงจะเลือกกลยุทธ์ได้ถูกครับ
ชัดเจนเลยค่ะว่าคำว่าระยะยาวนี่ต้องดูอะไรประกอบเยอะเลยไม่ใช่ท่องจำอย่างเดียว ทีนี้ข้อ 2 ค่ะ ยิ่งเทรดมาก ยิ่งได้กำไรมาก อันนี้เหมือนเป็นเรื่องความขยันนะคะ ขยันกดซื้อกดขายก็น่าจะได้เยอะสิจริงไหมคะ
อันนี้เป็นอีกกับดักหนึ่งเลยครับ โดยเฉพาะสำหรับมือใหม่ การเทรดบ่อยๆ ที่เราเรียกว่า overtrading เนี่ยไม่ได้การันตีเลยนะครับว่าจะกำไรมากขึ้น ตรงกันข้ามเลยครับ มันอาจจะทำให้ขาดทุนมากขึ้นด้วยซ้ำ
อ้าวทำไมล่ะคะ
เพราะว่าหนึ่งทุกครั้งที่เทรดมันมีต้นทุนแฝงอยู่ครับ ค่าคอมมิชชั่น ค่า spread ยิ่งเทรดบ่อยก็ยิ่งจ่ายส่วนนี้เยอะขึ้น 2 คือยิ่งเราเทรดถี่ๆโอกาสที่จะตัดสินใจพลาด เพราะเหนื่อย เพราะอารมณ์มันพาไป มันก็สูงขึ้นตามไปด้วยครับ
อืม จริงด้วยค่ะ นึกภาพตามออกเลย
ครับ มันเหมือนนักกีฬาที่ต้องลงแข่งทุกวันติดๆกันนะครับ ประสิทธิภาพมันก็ต้องตกลงใช่ไหมครับ การเทรดก็คล้ายๆกัน วิธีแก้คือต้องเปลี่ยน mindset จากปริมาณ ไปเน้นคุณภาพแทน
คุณภาพหมายถึงรอจังหวะดีๆเหรอคะ
ใช่ครับ รอจังหวะที่มันเข้าตามแผนเราจริง ๆ มีสัญญาณชัดเจน มีความได้เปรียบ ไม่ใช่ว่าเห็นราคากระดิกนิดหน่อยก็กระโดดเข้าออกตลอดเวลา ซึ่งตรงนี้ต้องอาศัยความอดทนวินัยสูงมากนะครับ ต้องฝึกรอ บางคนอาจจะตั้งกฎกับตัวเองไปเลยว่า วันหนึ่งฉันจะเทรดไม่เกินกี่ไม้ หรือถ้าขาดทุนติดกันกี่ครั้ง วันนี้พอแล้ว หยุดก่อน เพื่อป้องกัน overtrading ครับ
ฟังดูเหมือนว่าการอดทนรอสำคัญกว่าการลงมือบ่อยๆ นะคะ ซึ่งมันก็น่าจะโยงไปถึงความเชื่อข้อถัดไปข้อ 3 ขาดทุนแล้วต้องรีบเทรดเอาคืน หรือที่เรียกว่า revenge trading พฤติกรรมแบบนี้มันเกิดขึ้นง่ายมากเลยนะคะ เวลาเราเสียเงิน อารมณ์มันจะแบบอยากได้คืนเร็วๆ อันตรายของมันจริง ๆ คืออะไรคะ
โอ้ อันนี้อันตรายมาก ๆ เลยครับ เป็นกับดักทางอารมณ์ที่คลาสสิกสุด ๆ เลย เวลาเราเทรดเสีย มันก็ต้องมีรู้สึกผิดหวัง เสียใจ หรือบางทีก็โกรธใช่ไหมครับไอ้ความรู้สึกพวกนี้แหละครับที่มันผลักดันให้เกิด revenge trading ขึ้นมา คืออยากจะรีบเอาคืนให้เร็วที่สุด พอเทรดด้วยอารมณ์แบบนั้นปุ๊บ การตัดสินใจมันจะขาดความรอบคอบไปหมดเลยครับ
เช่น
เช่น อาจจะเข้าเทรดในจุดที่ไม่ควรเข้าเลย ใช้ lot size ที่ใหญ่เกินกว่าความเสี่ยงที่ตัวเองรับไหว หรือไม่สนใจสัญญาณเตือนอะไรทั้งนั้น ผลส่วนใหญ่เลยก็คือ แทนที่จะได้คืน กลายเป็นขาดทุนซ้ำซ้อนหนักกว่าเดิมไปอีกครับ วนลูปไปเรื่อย
แย่เลยนะคะ เราจะรับมือกับมันยังไงดีคะ
ๆ วิธีที่ดีที่สุดคือ ต้องฝึกจัดการอารมณ์ตัวเองครับ ต้องยอมรับให้ได้ก่อนว่า การขาดทุนเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเทรด ไม่มีใครในโลกนี้ที่เทรดแล้วชนะตลอดเวลาหรอกครับ พอขาดทุนปุ๊บ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ตั้งสติ รู้ทันอารมณ์ตัวเองก่อน ถ้าเริ่มรู้สึกโกรธหงุดหงิด หรือแบบอยากเอาคืนมากๆมากๆต้องบังคับตัวเองให้หยุดครับ
หยุดนี่คือหยุดเทรดไปเลยเหรอคะ แล้วทำยังไงให้ใจเย็นลง
ใช่ครับ หยุดเทรดทันทีเลย ปิดหน้าจอไปก่อน ลุกไปทำอย่างอื่น อาจจะไปเดินเล่น หายใจลึกๆ ฟังเพลง หาอะไรที่ผ่อนคลายทำดึงตัวเองออกจากอารมณ์นั้นก่อน พอใจเย็นลงแล้ว ค่อยกลับมาทบทวนดูว่า เอ๊ะ เมื่อกี้เราพลาดตรงไหน มีอะไรต้องปรับปรุง แล้วค่อยวางแผนเทรดครั้งต่อไปอย่างมีเหตุผลครับ การยอมรับข้อผิดพลาด แล้วเรียนรู้จากมันสำคัญกว่าการพยายามเอาคืนด้วยอารมณ์เยอะเลยครับ
ต้องมีสติแล้วก็หยุดให้เป็นนะคะ ทีนี้ความเชื่อผิดๆมันไม่ได้มาจากอารมณ์เราอย่างเดียวบางทีก็มาจากข้างนอก อย่างข้อ 4 ค่ะ ใช้สัญญาณจากกลุ่มหรือห้องสัญญาณเนี่ยได้เงินง่ายๆ สบายๆ เดี๋ยวนี้เห็นเยอะมากเลยค่ะ กลุ่มใน Line ใน Facebook บอกจุดเข้าจุดออกดูง่ายทำตามก็ได้เงินแล้ว จริง ๆ มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เรื่องการใช้สัญญาณหรือซิกจากกลุ่มต่างๆ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่ต้องระวังมากๆครับ แม้ว่าบางทีสัญญาณอาจจะมาจากคนที่มีประสบการณ์ให้ไอเดียที่ดีได้ แต่การที่เราจะพึ่งพาสัญญาณพวกนี้อย่างเดียวเลยเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงมาก ประเด็นแรกเลย เราไม่รู้หรอกครับว่าคนที่ให้สัญญาณเนี่ยเขาเก่งจริงแค่ไหน หรือมีเจตนาอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ
ประเด็นที่ 2 ซึ่งสำคัญกว่า คือสัญญาณนั้นๆน่ะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับสไตล์การเทรดของเราเลยก็ได้ครับ เช่น สัญญาณอาจจะเน้นสั้นมากๆ แต่เราเป็นคนถือยาว หรือระดับความเสี่ยงมันอาจจะสูงไปสำหรับเรา หรือเงินทุนเราอาจจะไม่พอจะทำตาม การทำตามไปโดยไม่เข้าใจบริบท ไม่ต่างอะไรกับการหลับตาขับรถเลยครับ อันตรายมาก
แล้วทางที่ดีควรทำยังไงคะ ไม่ต้องสนใจเลย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ เราอาจจะใช้สัญญาณหรือความเห็นจากนักวิเคราะห์คนอื่น เป็นแค่ข้อมูลประกอบการตัดสินใจได้ครับ เอามาดูว่าเขามองตลาดยังไง มีมุมไหนที่เราพลาดไปหรือเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว การตัดสินใจเข้าเทรด มันต้องมาจากแผนและระบบของเราเอง ที่เราได้ทดสอบมาแล้วว่ามัน work และเหมาะกับเราจริง ๆ และที่สำคัญเลย ก่อนจะใช้กลยุทธ์ไหน หรือทำตามซิกไหลด้วยเงินจริง ควรลองทดสอบในบัญชี demo นะครับ เพื่อดูความเสี่ยงดูผลลัพธ์คร่าวๆก่อน
สรุปคือใช้เป็นข้อมูลเสริมได้ แต่ไม่ใช่ตัวตัดสินใจหลัก ต้องพึ่งตัวเองเป็นสำคัญนะคะ ต่อไปข้อ 5 ค่ะ ทองคำปลอดภัยและง่ายกว่าการเทรดหุ้น อันนี้เหมือนมาจากภาพลักษณ์ทองคำนะคะ ที่ดูมั่นคง คนเลยคิดว่าเทรดง่าย เสี่ยงน้อยกว่าหุ้นจริงไหมคะ
อันนี้ก็เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปนิดนึงครับคำว่าปลอดภัยในโลกการลงทุนเนี่ยมันค่อนข้างสัมพัทธ์นะครับ ทุกสินทรัพย์มีความเสี่ยงในตัวมันเอง ทองคำก็เหมือนกันครับ จริงอยู่ที่บางช่วงเวลาทองคำอาจจะถูกมองเป็น safe haven หรือสินทรัพย์หลบภัย แต่ตัวราคาทองคำเองจริง ๆ แล้วมีความผันผวนสูงมากนะครับ บางช่วงอาจจะเหวี่ยงแรงกว่าดัชนีหุ้นด้วยซ้ำไป
อ้าวเหรอคะ
ครับ ดังนั้นการจะมองว่าเทรดทองง่ายกว่า หรือปลอดภัยกว่าหุ้นโดยอัตโนมัติเนี่ยจึงไม่ถูกต้องครับ การเทรดทองก็ต้องใช้ความรู้ การวิเคราะห์ การจัดการความเสี่ยง ไม่ต่างจากสินทรัพย์อื่นเลย วิธีแก้ความเชื่อนี้ก็คือ ต้องตระหนักเสมอว่าเทรดทองก็เสี่ยงนะ แล้วก็ต้องบริหารความเสี่ยงจริงจังตั้งแต่การใช้เงินเย็น คือเงินส่วนที่เสียไปก็ไม่เดือดร้อน มาลงทุนเท่านั้น และที่ต้องย้ำเลยคือ ห้ามกู้เงินมาลงทุนเด็ดขาดนะครับ อันนี้เพิ่มความเสี่ยงและความกดดันให้ตัวเองมหาศาลเลย
ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็นำหลักการพวก asset allocation การกระจายความเสี่ยงหรือ diversification มาใช้ด้วยครับ คือไม่ใช่ทุ่มเงินทั้งหมดไปที่ทองอย่างเดียว ควรกระจายไปสินทรัพย์อื่นบ้าง หุ้น ตราสารหนี้ กองทุนเพื่อลดความเสี่ยงโดยรวมของพอร์ตครับ
เข้าใจเลยค่ะ Safe Haven ไม่ได้แปลว่า risk free ต้องจัดการความเสี่ยงเสมอ ไปต่อข้อ 6 นะคะ ต้องเฝ้ากราฟตลอดเวลา อันนี้เป็นภาพจำของเทรดเดอร์เลย ที่ต้องนั่งจ้องจอทั้งวัน กลัวพลาดโอกาสแม้แต่วินาทีเดียวจำเป็นขนาดนั้นไหมคะ
การนั่งจ้องกราฟตลอดเวลาเนี่ย จริง ๆ แล้วอาจจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะครับ อย่างแรกเลยคือมันเครียด มันเหนื่อยล้าทางจิตใจมาก อย่างที่สองมันอาจจะนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่า analysis paralysis คือดูกราฟมากไป คิดเยอะไป จนสุดท้ายตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาไงดี
หรือตรงกันข้ามเลย
ใช่ครับ หรือตรงกันข้าม คือทำให้ตัดสินใจผิดพลาดง่ายขึ้น เพราะเห็นราคาขยับนิด ๆ หน่อย ๆ ก็หวั่นไหว ตกใจ โลภ รีบเข้ารีบออก ตามอารมณ์ณตอนนั้นมากกว่าที่จะทำตามแผนที่วางไว้อะครับ
แล้วทางออกคืออะไรคะ
ทางออกที่ดีกว่าคือการมีแผนการเทรดที่ชัดเจนครับ ก่อนจะเข้าเทรดเนี่ย เราควรกำหนดไว้ล่วงหน้าเลย อย่างมีเหตุผลว่าจะเข้าตรงไหน entry จะออกทำกำไรตรงไหน take profit และที่สำคัญสุดๆ คือจะตัดขาดทุนตรงไหนถ้ามันผิดทาง stop loss
อ๋อ คือถ้ามีแผนชัดเจนแล้วก็ไม่ต้องเฝ้าจอตลอด
ถูกต้องครับ เมื่อเรามีแผน มีการตั้งคำสั่งซื้อขายล่วงหน้าไว้ในระบบแล้ว เช่นพวก pending order stop loss take profit เราก็ไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าจอตลอดเวลาเลยครับ ปล่อยให้ระบบมันทำงานตามแผนไป เราอาจจะแค่ตั้ง alert ไว้ ให้มันแจ้งเตือนเมื่อราคามาถึงจุดที่เราสนใจก็ได้ วิธีนี้ช่วยลดเครียด ลดการตัดสินใจด้วยอารมณ์ แล้วก็มีเวลาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยครับ วินัยในการทำตามแผนสำคัญกว่าการเฝ้าจอครับ
การมีแผนและวินัยนี่สำคัญจริง ๆ ค่ะ โยงไปถึงข้อ 7 เลย เชื่อคนอื่นมากเกินไป โดยเฉพาะนักวิเคราะห์ การฟังความเห็นกูรูหรือนักวิเคราะห์ต่างๆ มันก็มีประโยชน์นะคะ แต่เราควรจะให้น้ำหนักกับความเห็นพวกนั้นแค่ไหนคะ
การฟังมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ช่วยให้เราเห็นภาพกว้างขึ้น ได้ไอเดียใหม่ๆ แต่ปัญหาจะเกิดเมื่อเราเชื่อเขามากเกินไปจนเราละเลยการวิเคราะห์ และการตัดสินใจด้วยตัวเอง ต้องจำไว้เสมอเลยครับว่า ไม่มีใครสามารถคาดการณ์ตลาดได้แม่น100%ไม่ว่าจะเป็นกูรูดังแค่ไหนก็ตาม ตลาดมันมีความไม่แน่นอนเสมอ
อืม จริงค่ะ
การให้น้ำหนักคำแนะนำคนอื่นมากไป อาจทำให้เราลังเล ไม่กล้าทำตามแผนตัวเอง หรือแย่กว่านั้นคือทำตามเขาไปเลย ทั้งที่เราอาจจะไม่ได้เข้าใจเหตุผล หรือความเสี่ยงของมันจริง ๆ พอผิดทางขึ้นมาก็ไม่รู้จะแก้ยังไง หรืออาจจะไปโทษคนแนะนำแทนที่จะเรียนรู้
แล้วเราควรทำยังไงดีคะ
ก็คล้ายๆ กับเรื่องสัญญาณเมื่อกี้เลยครับ คือต้องกลับมาเน้นที่ตัวเองและระบบของเราเป็นหลัก สร้างกฎเกณฑ์การเทรด วินัยส่วนตัวให้ชัดเจน เช่น กำหนดความเสี่ยงสูงสุดที่จะรับได้ต่อไม้ กำหนดเงื่อนไขเข้าออกที่ชัดเจน แล้วใช้ข้อมูลบทวิเคราะห์จากข้างนอก เป็นแค่ข้อมูลประกอบการพิจารณาเฉยๆ แต่การตัดสินใจสุดท้ายต้องมาจากตัวเราเอง ตามแผนที่เรามั่นใจและทดสอบมาแล้วครับ
เป็นเรื่องของการหาจุดสมดุลและใช้วิจารณญาณนะคะ ทีนี้มาถึงข้อ 8 ซึ่งดูจะสุดโต่งหน่อยค่ะ การเทรด all in เป็นทางลัดสู่ความร่ำรวย ความคิดที่ว่าถ้ามั่นใจมากต้องทุ่มหมดหน้าตักไปเลย เพื่อกำไรก้อนโตเร็วๆ
ความคิดแบบนี้อันตรายสุดๆ เลยครับ และเป็นความเข้าใจผิดที่ร้ายแรงมาก การเทรดไม่ใช่การพนันนะครับ ไม่ใช่ลอตเตอรี่ที่จะหวังรวยทางลัดได้ในครั้งเดียว การเทรดที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน มันต้องอาศัยการเรียนรู้ การฝึกฝน การพัฒนาทักษะ การจัดการความเสี่ยง และการสะสมประสบการณ์อย่างเป็นระบบครับ
การเทรดแบบ all in หรือทุ่มหมดหน้าตักในครั้งเดียวมันคือ
มันคือการเปิดรับความเสี่ยงสูงสุดที่หมดตัวได้ในพริบตาเลยครับ ถ้าตลาดมันเกิดเหวี่ยงผิดทางแค่เล็กน้อย ซึ่งมันเกิดขึ้นได้เสมอในตลาดผันผวนสูงอย่างทองคำไม่มีเทรดเดอร์เก่งๆ คนไหนแนะนำวิธีนี้หรอกครับ เพราะมันขัดกับหลักการบริหารความเสี่ยงอย่างสิ้นเชิง
ฟังดูเหมือนเป็นทางลัดไปสู่การหมดตัวมากกว่านะคะ
ถูกต้องเลยครับ วิธีคิดที่ถูกต้องคือต้องมองการเทรดเหมือนการเดินทางหรือการทำธุรกิจอย่างหนึ่ง มันต้องใช้เวลาเรียนรู้ พัฒนาทดลองค่อยๆ สร้างกำไรสะสมไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เสี่ยงโชคครั้งเดียว สิ่งสำคัญที่จะช่วยในกระบวนการนี้คือ การจดบันทึกและทบทวนครับ บันทึกทุกการเทรดเลย เข้าเพราะอะไรออกเพราะอะไร ผลเป็นยังไง มีอะไรดีต้องปรับปรุงตรงไหน การเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองนี่เลยครับ คือหนทางสู่ความสำเร็จระยะยาว ไม่ใช่ all in แน่นอน
การเทรดคือการเดินทาง ชอบคำนี้ค่ะ ต่อด้วยข้อ 9 เกี่ยวกับเครื่องมือที่น่าสนใจ ใช้ leverage สูงๆ ยิ่งได้กำไรมาก leverage หรืออัตราทด มันช่วยให้เราใช้เงินน้อยลงเปิดสัญญาใหญ่ขึ้น ก็น่าจะทำให้กำไรมากขึ้นตามไปด้วยสิคะ
Leverage นี่แหละครับ คือดาบสองคมของจริงเลย มันเป็นเครื่องมือที่ส่งพลังมาก แต่ก็อันตรายมากเช่นกัน จริงอยู่ที่มันสามารถขยายผลกำไรของเราให้สูงขึ้นได้มาก เวลาตลาดเป็นใจไปในทางที่เราคาดไว้ แต่ในทางกลับกัน มันก็จะขยายผลขาดทุนให้รุนแรงและรวดเร็วขึ้นมากๆ เช่นกันครับ ถ้าตลาดมันสวนทางกับที่เราคิด
อ๋อ คือมันขยายทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ การใช้ leverage ในระดับที่สูงเกินไป โดยเฉพาะถ้าเรายังประสบการณ์น้อย หรือจัดการความเสี่ยงไม่ดีพอ มันเหมือนขับรถเร็วเกินไปบนถนนที่ไม่คุ้นเคยครับ ความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุรุนแรง หรือในโลกเทรดก็คือโดน margin call เงินประกันหมด หรือโดนบังคับปิดออเดอร์จนล้างพอร์ตเนี่ย มันสูงขึ้นแบบมหาศาล อาจจะหมดตัวได้จากการขยับของราคาแค่นิดเดียวเท่านั้น
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วควรใช้อย่างไรให้ถูกต้องคะ
ต้องเข้าใจความเสี่ยงของมันอย่างถ่องแท้ก่อนครับ แล้วเลือกใช้ในระดับที่เหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรายอมรับได้ และขนาดเงินทุนที่เรามี ไม่ใช่ว่าเลือกใช้ leverage สูงสุดที่โบรกเกอร์ให้มา เพียงเพราะอยากรวยเร็ว ต้องตั้งเป้าหมายผลตอบแทนที่เป็นไปได้จริง สอดคล้องกับความเสี่ยง และมีแรงจูงใจที่ถูกต้อง คือสร้างการเติบโตของพอร์ตระยะยาว ไม่ใช่ไล่ล่าความตื่นเต้น หรือหวังรวยข้ามคืนครับ
ดาบสองคมจริง ๆ ต้องใช้ด้วยความเข้าใจและระมัดระวังสูงนะคะ มาถึงข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ 10 ตลาดมีเจ้ามือคอยควบคุมอยู่ ความคิดที่ว่าตลาดถูกบงการโดยรายใหญ่หรือเจ้ามือทำให้รายย่อยอย่างเราเสียเปรียบตลอด
ความคิดเรื่องเจ้ามือนี่เป็นอะไรที่ได้ยินกันบ่อยมากๆครับ เวลาที่ราคาเคลื่อนไหวแบบแปลกๆ ผิดคาด หรือเวลาที่เราขาดทุน มันง่ายมากเลยที่เราจะโทษปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้
เช่นทอเจ้ามือ
ใช่ครับ โทษว่าโดนเจ้ามือกิน โดนตลาดแกล้ง มันเหมือนเป็นนกลไกป้องกันตัวเองอย่างหนึ่ง เพื่อหลีกเลี่ยงการยอมรับว่า เอ๊ะ หรือว่าการวิเคราะห์ของเรามันผิดพลาดเองนะ คือจริงอยู่ที่ตลาดการเงินมันซับซ้อน มีผู้เล่นรายใหญ่ที่มีเงินทุนมหาศาล และอาจจะมีอิทธิพลต่อราคาในระยะสั้น ๆ ได้ แต่การที่เรามัวแต่ไปหมกมุ่นว่ามีเจ้ามือคอยคุมทุกอย่าง จ้องจะเอาเงินจากเราเนี่ย มันเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจออกจากการพัฒนาสิ่งที่สำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วย นั่นก็คือ ความรู้ ทักษะ และวินัยในการเทรดของเราเองครับ
หมายความว่า แทนที่จะไปกังวลเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ ให้มาโฟกัสที่ตัวเองดีกว่า
ถูกต้องครับ เปลี่ยนโฟกัสจากการโทษข้างนอก มาเป็นการพัฒนาตัวเองดีกว่าเยอะเลยครับ มุ่งมั่นศึกษาหาความรู้เพิ่ม ฝึกทักษะวิเคราะห์กราฟ อ่านข่าว จัดการความเสี่ยง ควบคุมอารมณ์ สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ ที่จะช่วยให้เราอยู่รอดและเติบโตในตลาดระยะยาวได้จริง ๆ นอกจากนั้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีในการเทรดก็สำคัญนะครับ เช่น หาที่เงียบๆ สงบๆ เทรด ใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสม และสำคัญเลยคือ ไม่เทรดตอนที่ร่างกายหรือจิตใจไม่พร้อม เช่น เครียด เหนื่อย ป่วย เพราะมันส่งผลต่อการตัดสินใจแน่ ๆ ครับ การดูแลสิ่งที่เราควบคุมได้พวกนี้ให้ดีที่สุด มันมีประโยชน์กว่าการนั่งกังวลเรื่องเจ้ามือที่เรามองไม่เห็นเยอะเลยครับ
โฟกัสในสิ่งที่เราควบคุมได้ น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดจริง ๆ ค่ะ ฟังมาครบทั้ง 10 ข้อแล้วนะคะ งั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า อะไรคือหัวใจสำคัญหรือแก่นแท้ของการเทรดทองคำให้ประสบความสำเร็จ หลังจากที่เราเคลียร์ความเชื่อผิดๆพวกนี้ไปแล้ว
ครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยจะเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า การจะเทรดทองคำหรือสินทรัพย์อะไรก็ตาม ให้มันได้ผลดีแบบยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเคล็ดลับวิเศษอะไรอย่างเดียว แต่มันคือการผสมผสานของ 3 องค์ประกอบหลักๆ เลยครับ
มีอะไรบ้างคะ
1 คือจิตวิทยาการลงทุนที่แข็งแกร่งครับ อันนี้สำคัญมากๆเลย เรื่องควบคุมอารมณ์ ไม่โลภ ไม่กลัว ไม่แก้แค้น มีวินัยทำตามแผน อดทนรอจังหวะ แล้วก็ยอมรับความเสี่ยงความผิดพลาดได้ 2. คือการกำจัดความเชื่อผิดๆ และอคติต่างๆ ก็คือสิ่งที่เราคุยกันมาทั้ง 10 ข้อนี่แหละครับ การรู้เท่าทันความคิด ความเชื่อหรืออคติที่อาจจะมาบิดเบือนการตัดสินใจของเราได้ อันนี้เป็นก้าวแรกที่สำคัญเลย และ 3 คือการสร้างนิสัยการเทรดที่ดีครับ ซึ่งก็รวมตั้งแต่การวางแผนอย่างดีก่อนเทรดเสมอ การจดบันทึกผลเพื่อเอามาวิเคราะห์เรียนรู้ การจัดการความเสี่ยงอย่างเป็นระบบ และที่ไม่หยุดเลยคือ การเรียนรู้และปรับปรุงพัฒนากลยุทธ์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ
อืมสามข้อนี้สำคัญหมดเลยนะคะ
อย่างที่เหมาะสมกับตัวเอง และการตั้งเป้าหมายที่เป็นจริงครับ ต้องตระหนักเสมอว่าการเทรดมันคือกระบวนการพัฒนาทักษะที่ต้องใช้เวลา ต้องสม่ำเสมอ ไม่ใช่การพนันเพื่อรวยทางลัด ความสำเร็จที่ยั่งยืนมันมาจากตรงนี้แหละครับ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกถึง 10 ความเชื่อผิดๆในการเทรดทองคำกันอย่างละเอียดเลยนะคะ หวังว่าการพูดคุยวันนี้จะช่วยให้นักลงทุนหลาย ๆ ท่านได้เห็นภาพชัดขึ้น แล้วก็มีแนวทางในการปรับปรุงการเทรดของตัวเองให้ดีขึ้นได้นะคะ ก่อนจะจากกันวันนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อสักนิดนะคะว่า นอกเหนือจากความเชื่อผิดๆทั้ง 10 ข้อที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องของอคติทางความคิดหรือ cognitive biases อื่น ๆ อีกไหมคะ ที่อาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจเทรดทองคำของเราแบบเงียบ ๆ โดยที่เราอาจจะไม่ทันระวังตัวเลยก็ได้ ลองเก็บไปคิดกันดูนะคะสำหรับการพูดคุยเจาะลึกในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ